ยาเด๊ะ เป็นชื่อเรียกของน้องชาย ส่วนคำว่า น้องชาย ในภาษาพื้นเมือง เรียกว่า อาเด๊ะ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ฝรั่งเศสได้รับสัมปทานการทำเหมืองแร่ทองคำที่บริเวณภูเขาลีซอ ภูเขาโต๊ะโมะในปัจจุบัน ราษฎรได้อพยพเข้ามาจากภาคต่างๆ เป็นจำนวนมากเพื่อเข้ามาประกอบอาชีพและตั้งถิ่นฐาน และได้จัดตั้งตำบลมาโมงขึ้น ครอบครัวกลุ่มแรกที่ได้อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านยาเด๊ะ คือ ครอบครัวของนายโต๊ะตาเยะ สังกิวเตะ ย้ายมาจากหมู่บ้านเจ๊ะเหม หมู่ที่ สาม ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบัน ชาวบ้านบ้านยาเด๊ะมีรายได้หลักจากการกรีดยางพารา ทำสวนผลไม้ผสมผสาน และการปลูกผักขาย
หมู่บ้านส่งเสริม
เศรษฐกิจพอเพียง
เสริมสร้างศักยภาพ
และความเข้มแข็ง
ของชุมชน
ข้าวข้ามบันไดในพระราชดำริ
น้อมนำวิถีเกษตรทฤษฎีใหม่
แก่งบ้านยาเดะชายไล
บาลาเทลพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่เราสองคนนะคะ จะมาสัมภาษณ์และสอบถามการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน ที่จะเข้ารับการประเมินผลงานผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักและพูดคุยถึงบทบาทการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน
ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานสามารถนำพาหมู่บ้านให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
เป็นหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข และมีการพัฒนาในทุกๆด้าน ในวันนี้เราจะมาพบกับนายอับดุลมานะเจนาแวผู้ใหญ่บ้านบ้านยาเดะหมู่ที่สองตำบลมาโมงค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมผู้ใหญ่
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ จากที่เราได้พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ถึงการทำงานของผู้ใหญ่ว่าใช้หลักการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ก็จากการฟังก็คือผู้ใหญ่จะเป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นที่พึ่งพาของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอะค่ะ เราเราจะจะมาถามว่าผู้ใหญ่มีแนวคิดและหลักปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวกับการทำงานถึงสามารถครองใจคนในพื้นที่ได้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กับผมนายอับดุลมานะเจนาวาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลมามุงอำเภอสุคิริน พื้นที่ผมรับผิดชอบมีประชากรทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน บ้านผมมีเป็นพหุวัฒนธรรม คือมีศาสนาสองศาสนาศาสนาพุทธมุสลิมร่วมกันอยู่อย่างมีความสุขผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านบ้านยาเดะ ผมได้ใช้ในกลไกหลักสองศาสนาทุกศาสนามาใช้ในการขับเคลื่อน งานทุก ทุกระบบ ร่วมกิจการต่างๆร่วมกับประชาชนในพื้นที่เช่น การนำนำข้อราชการต่างๆมาประชาสัมพันธ์การเข้าร่วมกิจกรรมแบบพุทธวัฒหุวัฒนธรรมกิจกรรม อาซูรอกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่จะมีการสนับสนุนสิ่งของคอยให้กำลังใจ ในในทุกด้านในทุก กิจกรรมผมจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับทุกๆกิจกรรมในหมู่บ้าน
เมื่อสักครู่เราได้ทราบถึงการสนับสนุนและเอื้ออำนวยความสะดวกกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านกันแล้วนะครับ ต่อไปเรามาพูดคุยถึงหลักการบริหารการจัดการของหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมบริหารจัดการหมู่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน และแก้ไขปัญหาหมู่บ้าน เช่น ด้านอำนวยการ ผมจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นแต่ละฝ่ายมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบโดยการแบ่งโซน หมู่บ้าน จำนวนเจ็ดโซนเนื่องจากหมู่บ้านผมมีประชากร มากพอสมควรและหมู่บ้านสังคมพหุวัฒนธรรม ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยผมจะมีการแบ่งแบ่งเวรยามของชลบและหมู่บ้าน ร่วมกิจกรรมกับสามฝ่ายมีการตั้งกฎกติกาหมู่บ้าน และส่งเสริมให้ชาวบ้านสอดส่องดูแลหมู่บ้านร่วมกัน ด้านแผนพัฒนาชุมชนผมได้ร่วม จัดทำแผนหมู่บ้านตำบลจะมีการปรับปรุงแผนอยู่ตลอด
ครับและมีด้านอื่นๆอีกไหมครับ
ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ผมมีผมจะมีการขยายผลการดำเนินงาน ตามโครงการอันเนื่องพระพระราชดำริในการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกผักสวนครัวทำเกษตรอินทรีย์มีการจัดกลุ่มเช่นกลุ่มเยาวชนนาข้าวขั้นบันไดกลุ่มสตรีทำขนม มีการจัดสร้างบ้านให้กับครอบครัวยากจนมีการร่วมอนุรักษ์ และรักษาทรัพยากรธรรมชาติการจะทำฝายชะลอน้ำให้กับชุมชน มีการจัดการขยะในชุมชนและปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านอยู่สม่ำเสมอครับผม ในด้านการศึกษาศาสนาศาสนาวัฒนธรรม ผมจะมีส่วนร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี ให้คงอยู่ เช่น การจัดการอาสุรอ การจัดกิจกรรมพหุวัฒนธรรม เนื่องใน ชุมชนบ้านยาเดะมีสองศาสนา จึง ซึ่งพวกเราจะอยู่ด้วยกันด้วยความ สามัคคี ปรองดองกันดี และผมได้สนับสนุนภาษีสังคมส่วนตัวให้กับชุมชนพุทธเพื่อจัดสงกรานต์ในทุกปี
ค่ะ แล้วภารกิจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะคะ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองรวมถึงหน่วยงานของจังหวัดและอำเภอไม่ทราบว่าผู้ใหญ่บ้านมีการดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เป็นแกนนำในการเชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ผมได้สนับสนุนในเรื่องกองทุนชุมชนในการออม กองทุนชุมชน เช่น กองทุนหมู่บ้านกองทุนออมแห่งชาติกคกจ กองทุนออมทรัพย์ในชุมชน และยังมี ผมได้แก้ไขปัญหาตัดไม้ทำลายป่าได้ร่วมกับ ศูนย์พิทักษ์ป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในชุมชนครับผม
ผู้ใหญ่ยังมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะ
มีการร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดเพื่อป้องกันเยาวชนให้ห่างไกลยายาเสพติด ซึ่งร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น ตำรวจไฟปราบปรามทหารและยาลานาบารูและมีการจัดตั้งกองทุนของแผ่นดินเพื่อจัดกิจกรรมป้องกัน ผมได้ร่วมชรบ และชุดคุ้มครองตำบลจัดตั้งด่านตรวจจุดสกัดเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยในชุมชนครับผม ผมได้จะทำถังขยะ เปียกประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินการแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้สนอง นโยบายของอธิบดีปกครองคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำให้ ชาวบ้านมีทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นครับผม
ครับเมื่อกี้เราพูดคุยการบริหารงานของผู้ใหญ่บ้านกันแล้วนะครับ
ค่ะ ต่อไปเรามาฟังเสียงและสะท้อนความรู้สึกของประชาชนหรือกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับผู้ใหญ่บ้านเรานะคะ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, di segi uh, beri hantakan masjid ni, jadi pihak Tok Nabi kita ni uh, pernah panggil uh, panggil Tok Ime dan juga kawan-kawan masjid mari buat mesyuarat bersama untuk beri hantakan masjid dan juga dalam kampung ni kita kerjasama. Jadi setiap kali ada kegiatan di masjid, jadi Tok Nabi kita tu ambil bahagian semua. Eh, baik di segi mari semaya jemaah, semaya apa ni beramai-ramai. Ada juga Tok Nabi kita bangun nasihat kepada uh, para uh, makmum dia, nah sekali-sekali dengan Tok Ime.
Ha, lepas tu pihak Tok Ime pun we kerjasama. Setiap kali kita ada nak kita kam gapo dalam kampung, kita akan bersorak bersama baik ทีมงาน apa ni Tok Ime ฝ่ายปกครอง dan juga ฝ่ายศาสนา ni kerjasama.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนี่ขอประทับใจมากในผู้ใหญ่บ้านได้ แนะนำให้ผมได้เป็นวิทยากรในการจัดสรรไม้ไผ่ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน เวลาประชุมทุกครั้งผู้ใหญ่เน้นว่า ใครจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ทำงานเกี่ยวกับสานไม้ไผ่ แนะนำให้บอกให้ไปหาผมจะได้ช่วยชาวบ้าน ในการ หารายได้เสริมกับเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ใหญ่บ้านได้เชิญผมให้เขาพบ เจ้าหน้าที่กับสปส.ศูนย์ป้องกันและแก้ไขยาเสพติดคืองานยาลานันบารู ครับแล้วว่าผมไปอบรมที่ศูนย์สปส.ที่ไคศิรินธรแล้วก็กลับมาทำงานในหมู่บ้าน ตอนนั้นก่อนที่เกิดโควิดขึ้นมา ในหมู่บ้านเราก็จัดเวทีประชาคมของหมู่บ้าน ทุกๆสองเดือน เพื่อ ค้นหาและก็ คัดกรองผู้เสพ ผู้ใช้ยาผู้ติดยาแล้วก็เรามาแก้ไขและป้องเรามาป้องกันและแก้ไขการติดยาเสพติดของชุมชน
ค่ะประทับใจในตัวของผู้ใหญ่นะคะก็คือท่านผู้ใหญ่ของเราเนี่ยคือแกจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจทำอะไรแล้วก็คือต้องทำให้สำเร็จมีความเป็นประชาธิปไตยชาวบ้านจะมีส่วนร่วมในการ ออกเสียงก็คือลงประชามติเป็นประชาธิปไตยนะคะจะมีการแบ่งงานการ ของแต่ละกลุ่มเป็นเป็นฝ่ายฝ่ายมีการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบแม่บ้านนี่คือจะมีเวลาว่างเยอะก็ทีนี้ผู้ทางผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่า น่าจะหา งานให้กลุ่มแม่บ้านของเรากลุ่มสตรีก็คือโดยการ รวมกลุ่มกันก่อนนะคะแล้วก็มีลงประชามติว่าเออของในในหมู่บ้านของเรานี่มีวัตถุดิบอะไรมั่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม่มีความรู้ทางผู้ใหญ่ก็คือจะหาหน่วยงานมาสนับสนุนมาส่งเสริมความรู้ในในหมู่บ้านของเราจะมีสมุนไพรเยอะก็จะมีพวกตะไคร้ข่าขมิ้นพวกนี้ก็คือก็รวมกันว่าเออน่าจะทำสมุน เครื่องแกงมาก็เลยทางผู้ใหญ่ก็เลยหาจากจากอำเภอของเรานี่แหละค่ะหน่วยงานจากอำเภอก็คือมาเป็นวิทยากรในการสอนทำเครื่องแกงให้นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านมีการส่งเสริมและสนับสนุน การทำงานของกลุ่มเยาวชน มีการผลักดันของกลุ่มนาบันได นะครับมีการจัดประชาสัมพันธ์ข้อมูลการท่องเที่ยว โดยเน้นการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศนะครับซึ่ง กลุ่มเยาวชนบ้านยาเดะนะมีการรวมตัวกันนะครับปัญหาหลักๆก็คือหลีกเลี่ยงปัญหายาเสพติดนะครับส่งสามารถส่งเสริม ให้กลุ่มเยาวชนนี้มีรายได้เสริมนะครับ ตอนนี้ก็กลุ่มเยาวชนก็หลักๆ ก็จะมี ทำกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมล่องแก่งนะครับ แล้วก็จะเป็น ที่พักนะครับโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเดินป่านะครับ มีอีกหนึ่งกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนนาบันไดก็คือก็จะเกี่ยวกับ การวิ่งป่านะครับ จะเป็นบาลาเทลครับ ซึ่งจะเป็น ของกลุ่มแล้วก็รวมตัวกับชุมชนครับ ที่หลักๆทำก็คือเน้นเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวนะครับ รู้จักว่าการท่องเที่ยวบ้านเรามีอะไรมั่ง แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนครับ กิจกรรมนี้มีผู้สนใจมาร่วมกิจกรรม จากในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีหมู่บ้านเล็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นราธิวาสครับ นั่นก็คือบ้านยาเดะที่ทุกคนสามารถมาท่องเที่ยว ได้อย่างปลอดภัยครับ
ผู้ใหญ่ก็มีความเป็นกันเองกับชาวบ้านนะคะ ถึงเราจะเป็นบ้านเล็กๆ แกก็ไม่เคยทอดทิ้ง เวลามีประเพณีวันสงกรานต์ปีใหม่ แกก็จะให้ความร่วมมือกับประชาชนไปร่วมด้วยทุกงาน มันเหมือนเหมือนญาติพี่น้องกันระหว่างไทยมุสลิมค่ะ ก็ถ้ามีงานอะไรแกก็จะช่วยเหลือทั้งสองด้านนะคะ ไม่ไม่ทิ้งกัน ก็มีกิจกรรมฝายชะลอน้ำของบ้านโอนะคะ มีอยู่สองแห่งก็ผู้ใหญ่ก็จะไปช่วยงานทุกครั้งไปทุกวันเออแกว่างแกก็จะไปช่วยจนกว่างานจะเสร็จ เราเลิกเที่ยงแกก็เลิกเที่ยง ถึงบางวันแกมีธุระแกก็จะเบียดเวลาไปสักนิดบางทีก็ซื้อข้าวซื้อน้ำไปเลี้ยงชาวบ้านค่ะ
ที่ภาคภูมิใจที่สุดใน เวลา ที่ชาวบ้านมอบหมายให้งานนี้และผม ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านในระยะเวลาห้าปีที่ผมภูมิใจ คือหนึ่ง ผมได้เชิดชู สนองโครงการอันเนื่องพระราชดำริในโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้า สองคือการวิ่งบาลาเทลคือจัดหา งบประมาณรายได้เสริมให้กับชุมชน แต่ละกลุ่ม ได้ดี สาม ผมได้สนองโครงการพระดำริคือสร้างไฟชะลอน้ำของพระองค์ท่านพระองค์ผ่าเมื่อปีที่แล้วเพื่อกะนะ กั้นน้ำในฤดูน้ำท่วม ใช้กะน้ำใช้ในฤดูน้ำแล้งครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจคือเมื่อปีที่แล้วปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำชุมชนยาเดะได้ประกวด หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข พวกเราได้รับชนะเลิศในระดับจังหวัดและ ได้รองชนะเลิศในระดับเขตครับผม ครับผมในฐานะผู้ใหญ่บ้าน ผมก็ขอบคุณขอบคุณนายอำเภออรุณศรีสายที่สนับสนุนมาตลอดครับผม ขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้าน และที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณชาวบ้านบ้านยาเดะทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาหมู่บ้านทุกๆกิจกรรม ของหมู่บ้านครับผม